หมายเดียวเลยครับ มันขึ้นจิบครับ โอ้โหตามมากัดนี่เลยครับ โดนแล้วครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็พามาตกปลาเช่นเคยครับกับ NATCHA FISHING Channel ครับ แต่วันนี้อาจจะเปลี่ยนแนวนิดนึงครับ ปกติ ใช้เป็นงานพวกเหยื่อผิวน้ำครับ พอดีเห็นสภาพหมายครับ มันโล่งครับ แล้วคือเหมือนมันกัดลูกปลาอยู่ใต้น้ำฟองขึ้นเยอะมากครับ เราก็สังเกตนะครับ นั่นนะครับ ด้านหน้านั่นครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นเหยื่อใต้น้ำตัวนี้ครับ เป็นกระดี่ครับ ไปรับชมกันดีกว่าครับว่าการเดาของผมครับ สถานการณ์จะเป็นยังไงครับ หมายเดียวเลยครับ โห มาถูกทางแล้วครับ อ่านหมายให้ออกครับ มีผลงานแน่นอนครับ คือมันกัดลูกปลาคือฟองขึ้นเต็มบ่อเลยครับ ตรงนี้ไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับ เป็นบ่อธรรมชาติครับ ขุดน้ำไว้ใช้ครับ ติดชายเขาเลยครับ เรามาดูไซส์ปลานี่ครับ เต็ม3ตะขอเลยครับ ไซส์สวยครับ คือช่วงนี้บรรยากาศมันร้อนครับ เจอหมายโล่งๆก็ ลองเอาก็ดีตีดูครับ นี่ครับไซส์ปลา ใส่ประมาณสัก3 ขีดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อครับ ก็สังเกตดูครับ มันขึ้นจิบตรงไหนครับ มันกัดลูกปลาแล้วฟองขึ้นตรงไหนก็ตีบริเวณนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมลองซ้ำแนวเดิมครับ คือเหยื่อผิวน้ำมันค่อนข้างกัดยากแล้วครับ เพราะว่าพื้นที่มันโล่งครับ ก็ ค่อยๆดูเทคนิคไปครับว่ามันกัดจังหวะไหนครับ กอแล้วหยุดครับหรือว่ากอมาเฉยๆครับ หาจังหวะเอาครับ มันขึ้นจิบครับ โดนแล้วครับแต้มที่2ครับ มันขึ้นจิบตีใส่แล้วก็กอมา ไม่ถึงพื้นนะครับ เพราะว่ามันหน้ากำลังจะลงไปพอดีครับ โอ้ยใจเย็นไว้ แต้มที่2ครับ กับเหยื่อใต้น้ำตัวนี้ครับ ใส่ประมาณสัก2ขีดครับ กับกระดี่ตัวนี้ครับ คือ โทษครับ ผมก็ตีตื้อๆอยู่ครับพอดีมันขึ้นจิบพอดีครับ ตีทันพอดีครับ ก็ไม่ต้องปล่อยเหยื่อถึงพื้นครับ จังหวะมันน่าจะลงมาพอดีครับ ไปรับชมมันต่อครับ2แต้มแล้ว ไปรับชมมันต่อครับ2แต้มผ่านครับกับกระดี่ตัวนี้ครับ กระดี่ไก่ชนครับ ขึ้นจิบครับ แต้มที่3ครับ มาแล้วครับ ตัวนี้เล็กไปหน่อยครับ โอ้ยหลุดพอดีครับ มานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อย นี่ครับ โอ้โหมันขึ้นจิบกันเยอะมากเลยครับต้องเรียนให้ทราบตรงนี้มันไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับ มันเป็นหมายธรรมชาติครับ คือ จากที่ สังเกตมาครับ2ตัวที่ได้มาเนี่ยครับ คือมันจะไม่กินที่พื้นนะครับ ต้องกอให้มันอยู่พอเห็นมันจิบครับตีใส่ครับแล้วกอให้มันอยู่ระหว่างน้ำครับ ได้ผลครับ แต้มที่3ครับ กับกระดี่ตัวนี้ครับ ไก่ชนครับ โอ้โหตามมากัดนี่เลยครับ แต้มที่4ครับ เพลินๆเลยครับ นี่ครับ รู้งี้เล่นก็กระดี่ตั้งนานแล้วครับ พอดีมาเจอหมายนี้แล้วมันโล่งครับ แต่มันขึ้น ถี่มากครับ ตีจิบปลาช่อนเลยครับ ตัวนี้ก็ได้แบบงงๆครับมันตามมากัดข้างหน้านี่เลยครับ นี่ครับใส่สัก2 ขีด 3 ขีดได้อยู่ครับ4 แต้มผ่านแล้วครับ กระดี่ตัวนี้ครับกระดี่ไก่ชนครับ คือตัวนี้ คือกินมันไม่ต้องวัดครับมันดึงแล้วติดเลยครับ ไปรับชมกันต่อ4 แต้มผ่านครับกับกระดี่ตัวนี้ครับ คือยืนมุมเดียวเลยครับ บริเวณนี้มันล่มด้วยครับ สักครู่นะครับ กระดี่ไก่ชนครับ คือเราให้มันขึ้นจิบกันครับ นู่นเลยครับ คือมันเป็นเหยื่อที่ปลาจะระแวงน้อยที่สุดแล้วครับ กระดี่ครับ โดนแล้วครับนี่ โอ้โห มันมุดครับ แต้มที่5ครับ ตัวนี้กัดนิดเดียวครับ กัดแล้ววิ่งย้อนด้วยครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ ใส่ประมาณสัก 3-4 ขีดครับ ติดนิดเดียวครับ คืออีกหนึ่งทางเลือกครับ สำหรับ นานาตกปลามือใหม่ครับถ้าไปเจอสภาพหมายแบบว่า พอที่จะใช้กระดี่ตีได้ครับ ลองดูครับ5 แต้มแล้วครับ อุ้ยอุ้ย หลุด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 อันนี้เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย มันไวกว่าผมอีกครับ โอ้โห โอเคครับ แต่ MT5 ไม่มาครับ คือประมาทครับ ไม่ได้ใช้ gripper ครับ ก็โอเคแล้วครับกับหมายตรงนี้ครับ ผลงานปลาทั้งหมด4แต้มครับจากเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นกระดี่ไก่ชนครับ ก็ถือว่ามีผลงานให้รับชมอยู่ครับ เหยื่อผิวน้ำค่อนข้างกัดยากครับ สภาพหมายก็อย่างที่เห็นนะครับ มันไม่ค่อยมีมุมให้ปลาไปหลบครับมันก็ลงไปอยู่บริเวณ กลางๆบ่อกันหมดครับ เดี๋ยวรับชมผลงานครับ นี่ครับตัวปลา ทั้งหมด4แต้มครับมีตัวเล็กอยู่ตัวครับผมปล่อยดีกว่าครับ ให้มันไปโตนะครับ นี่ครับเอาไปก็ไม่น่าจะเกิดประโยชน์ครับ ตัวมันเล็กมากครับ ไปแล้วครับ โอเคครับ ก็ฝากผลงานช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ